เขาบอกว่าอย่าหารับงานคลินิกบอกเลยเจอมาหลายคลินิกแล้ว
เป็นเรื่องจริง
แก้งานห้ารอบสิบรอบอยากแก้ห้าทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองก็แล้วแต่จะตื่นมามโนขึ้นมา
อืม
Dr.Vii Podcast
ค่ะวันนี้ก็เป็นเทปแรกของ Dr.Vii Podcast นะคะ ก็ได้หมอวิมานั่งคุยกันในวันนี้ เดี๋ยวเราจะคุยกันในเรื่อง vision ของความเป็นหมอ แล้วก็ใน vision ของความเป็น ซี อี โอ จะไปเห็นอันนึงในกลุ่ม Facebook มา เขาบอกว่าอย่าหารับงานคลินิก บอกเลยเจอมาหลายคลินิกแล้ว
เฮ้ยอันนี้เห็นเหมือนกัน
อ่า เห็นเหมือนกันใช่ไหมคะ เข้าใจแล้วทำไมคนถึงไม่อยากทำงานคลินิก
อ่า
เขาก็มาโพสต์เรื่อยๆเลยนะคุณหมอ
อืมอืม
หนูเชื่อพี่ๆแล้วค่ะ ว่าอย่าไปทำงานคลินิก หนูขอโทษที่ลบหลู่ค่ะพี่ๆ อันนี้
อันนี้จะบอกว่าหมออ่านคอมเมนต์ครบเลยด้วยนะ
อ่านด้วยใช่ไหมคะ
เพราะเออเขาอยากรู้
แล้วทีนี้เนี่ยจะไปสะกิดใจกับคอมเมนต์อันหนึ่งคุณหมอเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยหมออ่ะไม่ได้เก่งทุกคน ไม่ได้เก่งทุกด้านด้วยแต่คนเป็นหมอถ้าทำงานใน
อืม
part ของ ซี อี โอ เนี่ยแค่มีอำนาจในการสั่งงาน คุณหมอคิดยังไงกับเรื่องนี้
เอาว่าเรื่องนี้หมออยู่ในฝ่ายกราฟิกละกันฝ่ายคอนเทนต์เวลาเรารับสมัครงานแล้วก็ได้สัมภาษณ์น้องๆหลายๆคนนะเนาะก็ก็รู้มาว่าน้องถ่ายน้องตัดส่งให้หมอตรวจตรวจเสร็จก็ส่งแก้งานห้ารอบสิบรอบอยากแก้ห้าทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองก็แล้วแต่จะตื่นมามโนขึ้นมาอยากเปลี่ยนสีนั้นอยากเปลี่ยนสีนี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วถามว่าถ้าเป็นมันมันแล้วแต่เขาเรียกว่าแล้วแต่วิสัยทัศน์หรือแนวทางการดำเนินธุรกิจของของเจ้าของแต่ละคนน่ะอย่างถ้าเป็นหมอใช่ไหมเอ่อน้องๆก็จะรู้หมอจะไม่ค่อยก้าวก่ายงานคอนเทนต์เท่าไหร่เพราะว่าเราถือว่าเราเราจ้างคนที่เราไว้ใจมาแล้วทั้งทั้งทีมอะทุกๆคนน่ะเขาก็จะรู้ใน
อืม
scope งานของเขาเขาจะรู้ว่าแบบเอ่อทำแบบนี้แล้วมันจะ feed ดีทำแบบนี้เอาไปยิง ad ดีหรือไม่ดีแล้วก็หมออ่ะตัวหมอเองนะหมอจะบอกกับน้องเสมอเลยว่าเวลาที่เอ่อทำคอนเทนต์อะไรมาหมอจะไม่ใช่เป็นคนตัดสินแล้วก็หมอจะให้ เอ ไอ เป็นคนตัดสินหมายความว่าพอพอเราลงเคสเอ่อเราลงโพสต์ไปเนี่ย
อืม
เอ ไอ ชอบก็ทำสิ่งนั้นต่อ ไปแกะเอาว่ามันชอบที่อะไรถ้า เอ ไอ ไม่ชอบก็ไปแก้ไปปรับปรุงซึ่งหมอขอแค่อย่างเดียวคือ mood and tone แล้วก็สี ซี ไอ ของคลินิกที่มันต้องคีปไว้ส่วนที่เหลือเนี่ยแบบฟอนต์ขอเล็กมั่งใหญ่บ้างกระเถิบไปตรงนั้นก็คือหมอรู้นะมันจะมีการแก้งานที่ติ๊งตองอะที่แบบเหมือนกับกระจกกระจิก
อ่ะจริง
นี่ inner
จริงจริง
ที่ขำ inner มันจะมีแบบกระจุกกระจิกแล้วแบบอยู่ๆตีสองอยากเปลี่ยนสีฟอนต์หรืออยากขยับฟอนต์ขึ้นมาตอนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งหมอมองว่ามันทำให้น้องทุกคนน่ะไม่
อืม
ไม่สามารถกล้าที่จะเอ่อแสดงความคิดสร้างสรรค์ ไม่กล้าสร้างชิ้นงาน ซึ่งตัวเราเองเป็นหมอเนี่ย เอาจริงๆว่าหมอทุกคนอะส่วนมากเลยนะ ไม่ไม่ทุกคนหรอกส่วนมากอะเราเรียนมาทางนี้มันเป็นสายวิทย์ เราไม่รู้เรื่องเรื่องเรื่องศิลปะหรือเรื่องครีเอทีฟมากเท่าน้องที่ที่มันอยู่ในเนี้ยเผลอๆอะตัวเราเองอะก็ไม่ได้เสพสื่อหรือเสพ TikTok มากเท่าน้องด้วยซ้ำอะทั้งกระแสหรือว่าจังหวะการตัดการอะไรอย่างเงี้ย แล้วยิ่งปัจจุบันเนี้ยถ้าถ้าเราได้ยินก็คือ generation gap อะมันค่อนข้างกว้างแล้วก็ชัดมาก ถ้าเราเอาสมองของเราที่เป็น Gen Y เนี่ยไปไปไปตัดงานอะ
อืม
เราก็จะได้งานของคน Gen Y ซึ่งคนที่คนที่เสพอะมันก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมงานโบราณจังเลย
เออ
งานมันแก่จังเลย หรือว่าแบบแบบมันไม่ทันสมัยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งซึ่งทั้งหมดเนี้ยหมอก็มองว่ามันมันก็ represent เอ่อคลินิกด้วยว่าเป็นคลินิกที่ที่ดูที่ดูโบราณ โดยที่ถ้าเรามัวแต่ยึดติดว่าฉันเป็นเจ้าของฉันอยากทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ งานมันก็จะไม่ไปไหน มันก็จะติดอยู่ที่เราคนเดียว อืม หมอก็เลยมองว่าเอ่อจริง ๆ แล้วอ่ะมันมันมันต้องเริ่มแต่จ้างคนอะเลือกคนที่เราไว้ใจ ถ้าถ้าเราเลือกคนที่เราไว้ใจไม่ได้ เราก็เปลี่ยนคนใหม่ จริง ๆ แล้วหมอมีประสบการณ์จ้างหัวหน้ามาคุมงานน้องอย่างเงี้ย
อืม
อะอย่างทุกวันนี้เราไม่มีหัวหน้าในการทำคอนเทนต์ใช่ป่ะแต่ว่าสมมติว่าก่อนเงี้ยเรามีหัวหน้าในการทำคอนเทนต์พบว่าเออมันงานมันแก้บ่อย
อืม คือเขาเขาจะเหมือนแบบว่าใช้ความชอบประสบการณ์ของเขาในการตัดสินงานมากกว่า
การ เอ อใช่ ใช่ใช่ใช่
อ่า
ซึ่งซึ่งหมออ่ะก็จะหมอจะไม่เอา concept นี้เลยยังไงก็ต้องให้ เอ ไอ ตัดสินแล้ว เอ ไอ เปลี่ยนทุกวันวันนี้มันชอบอันนี้พรุ่งนี้มันชอบอันนี้แล้วแล้วแบบเราเป็นใครเราถึงจะไปไปรู้ไปกว่ามันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมแล้วก็ที่ที่น้องๆมาโพสต์อ่ะคือหมอก็ไม่คิดนะว่ามันเป็นที่งานคลินิกเลยเหรอที่ที่เป็นที่ที่มีปัญหานี้เยอะอ่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ธุรกิจอื่นเขาไม่แก้งานกันเหรอ
อ่าถ้าเกิดในมุมตัวจ๋าเองที่แบบว่าจับงานคลินิกหรืออะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็วันนี้ก็ได้มีมีโอกาสมาถามคุณหมอส่วนใหญ่งานคลินิกจะเป็นแบบนั้นเพราะว่าหนึ่งคุณหมอส่วนใหญ่เขาจะไม่เข้าใจ process งานตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมาถามคุณหมอเพราะว่าคุณหมอหลายๆท่านหรือบางท่านเนี่ยอาจจะเข้าใจว่า
อืม
artwork หนึ่งชิ้นคือมันก็แค่ภาพอะแต่ฉันอยากได้สิบรูปแต่ detail ของภาพเขาอาจจะไม่ได้ลงตรงนั้นซึ่งคุณหมอหลายท่านอาจจะไม่ได้เหมือนคุณหมอที่เข้าใจว่า
อืม
process งานกว่าคลิปมันจะออกมาเป็นแต่ละคลิป sequence ต้องเรียงยังไงอะไรต้องใส่ยังไงเลยแบบเนี้ยก็เลยมาถามคุณหมอว่าโอเคคุณหมอมีวัฒนธรรม
อืม
culture อะไรในการทำงานที่แบบทำให้มัน healthy กับน้องๆทุกคนในทีม
แล้วก็จะมีเออเรื่อง artwork สมมุติว่าทำ artwork มารูปหนึ่งแล้วก็บอกว่าพี่อยากได้แบบทุกๆทุกๆ ratio อะทุกๆทุกเขาเรียกว่าอะไรวะทุกๆแบบทุกๆไซส์ขอแนวนอนขอแนวตั้งขอจัตุรัส
อ่า ทำแบบบุฟเฟ่
แล้วทุกคนเออคนสั่งก็จะคิดว่าก็แค่เปลี่ยนไซส์อะมันทำไมแต่ว่าหมอเข้าใจคือการเปลี่ยนไซส์ก็คือไปเปิดงานเปล่าหนึ่งอันแล้วก็เอาเอาเอาองค์ประกอบนั้นมานั่งเรียงใหม่มันคือการทำใหม่ทุกๆทุกๆครั้งเออใช่แต่ว่าส่วนมากอะก็คือเจ้าของก็จะไม่ค่อยรู้เนาะ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
จริงๆปัญหาก็น่าจะคือต้องมานั่งดูน้องทำงาน
อืม
เออ
แต่เห็นบอกว่าคุณหมอเรียนเยอะด้วยเกี่ยวกับพวกเทคโนโลยีหรือพวกอะไรที่มันเป็นแบบที่มันเกี่ยวข้องกับในเนื้องานเนี้ยหมอเลยมีความเข้าใจเอ่อพวกคอนเทนต์หรือว่าหลังบ้านค่อนข้างเยอะหมอว่ามีส่วนไหมตรงนี้
โอ้แต่จริงๆหมอไม่ได้เรียนเรื่องเรื่องเรื่องครีเอทีฟเยอะเลยอะ
อ่า
ก็ก็คือใช้โปรแกรมไม่เป็นตัดงานก็ไม่เป็นแต่ว่าก็ทำแบบเล่นๆอะไรเงี้ยอย่างสมัยก่อนก็นั่งทำ Photoshop ถ้าเป็นใครเป็นวัยรุ่นยุค เก้าสิบ ก็จะเคยนั่ง mix รูปดาราใน Photoshop แล้วเอาไปลงในเด็กดีอะไรเงี้ย
อืม
ก็เคยทำอะไรอย่างนั้นก็พอจะเข้าใจแล้วก็อาจจะมีแบบตัด CapCut แบบ คลิปไปเที่ยวติงติงตองตองอ่ะ
อ่า
อ่าเราเราก็จะเราก็จะรู้ concept ประมาณนั้นมากกว่า ใช่แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้มาจากที่เรียนเพราะว่าไม่ไม่ได้เรียนเรื่องเรื่องพวกนี้แต่ว่าส่วนมากหมอถ้าเรียนก็จะเรียนเกี่ยวกับพวก
อ่า
พวกงานบริหารหลังบ้านหรือว่าพวกการใช้ เอ ไอ ที่กำลังนำเข้ามามากกว่าค่ะ
อืมเมื่อกี้จ๋าสะกิดอยู่อันนึงก็คือที่คุณหมอบอกว่า ชอบมากกว่าที่จะให้ เอ ไอ ตัดสินงานมากกว่าเอาหัวหน้าหรือใครสักคนหนึ่งมาครอบน้องในทีมแล้วงานมันตรวจบ่อยอะไรบ่อยนั่นแสดงว่าคุณหมอชอบการที่มี culture อยู่แบบแบนๆอะไรทำนองนี้มากกว่าการที่แบบว่าต้อง
อ๋อ ก็
control ทุกสิ่งทุกอย่างหรือเปล่าด้วยไหมคะ
ก็ด้วยแต่ว่ามันมันจริงๆมันมีข้อดีและข้อเสียนะคือหนึ่งองค์กรเรามันไม่ได้ใหญ่มากเราสามารถเราสามารถทำให้ให้แผนกมันมันเป็นระระนาบเดียวกันได้คือทุกคนเลเวลเดียวกันได้แต่ว่าวันหนึ่งที่มันใหญ่ขึ้นมันก็คงต้องมีใครมามาดูอาจจะเป็นแบบมีทีมทีมกราฟิกสมมตินะมันต้องแบ่งเป็นหลายๆทีมสมมติทีมนี้ทำหัตถการตาสองชั้นทีมนี้ถ่าย skin มันเริ่มต้องมีคนมาคุมละแต่ว่าจุดเนี้ยเรายังทำได้อยู่ แต่ว่าหมายถึงว่าวันหนึ่งถ้ามันต้องมีคนมาคุมคนนั้นก็ต้องเข้าใจ culture ของเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งจริงๆหมอก็ค่อนข้างค่อนข้างซีเรียสเรื่องนี้ถามว่าอยากให้มีคนมาคุมไหมจริงๆหมอก็อยากแต่หมอกลัวว่าการมีคนมาคุมแล้วมันไม่เข้ากับน้องหรือว่าเขาเอาแนวทางการทำงานแบบเดิมๆมาทำแล้วมันจะทำให้น้องกลายเป็นแบบ burnout ขึ้นมาเพราะว่างานกราฟิกอะเป็นงานที่พอมันต้องครีเอทีฟใช่ไหมมันต้อง
อืม
มันต้องสบายใจประมาณหนึ่ง
อืม
ถ้าเราเครียดหรือว่าเราโหลดงานเยอะมากหรืออะไรเงี้ยงานมันก็ไม่ออก
อืม
ในบางครั้งอะสมมุติว่าหมอไปคุยกับคนอื่น เอาจริงๆนะเอ่อร้านเราสมมติว่าทำโพสต์วันละสองโพสต์ใช่ป่ะ เอ่อบางคนเขาก็บอกนะว่าโหสองโพสต์เองเหรอ มีทีมกี่คนสี่คนทำไว้วันละสองโพสต์ทำไมทำน้อยจังหมอก็บอกว่าเออไม่เป็นไรหมอ happy เท่านี้คือตราบใดที่คลิปมันยัง feed แล้วก็มีคลิปมายิง ad คือนั่นก็คือวัตถุประสงค์ของเราแล้วเราไม่ได้จำเป็นต้องไปบี้น้องว่าเธออยากได้วันละห้าคลิปอ่าโอเคน้องมันอาจจะทำได้ก็ได้มันก็มันก็ generate งานมาห้าคลิปที่ไม่มีคุณภาพเลยแล้วสุดท้ายมันก็ไม่ feed หรือว่าเอามาทำอะไรไม่ได้อะไรเงี้ยแต่เจ้าของก็อาจจะนั่งแบบฟินได้คลิปเยอะมีความสุขแล้วอะไรเงี้ย
อ่า
อ่าหมอก็จะไม่ใช่ประมาณนั้น
อืม
ค่ะ
งั้นมันก็จะขมวดไปคำถามแรกเลยก็คือต่อให้หมอมีอำนาจในการสั่งงานแต่ว่าหมอก็ยังสบายใจกับเนื้องานประมาณนี้เท่านี้
ใช่
อืม งั้น ช่วงหลังๆมาเนี่ยตั้งแต่คุณหมอทำความงามมาเนี่ยเป็นประมาณกี่ปีแล้วคะคุณหมอจำได้ไหม
เอ่อถ้าในในวงการนี้เลยเหรอ
ในวงการเลยตั้งแต่เริ่มแรกเลย
น่าจะเป็นเป็นสิบหรือสิบต้นต้นสิบเอ็ดมั้งไม่รู้ว่าประมาณเนี้ยค่ะ
แล้วประมาณกี่ปีแล้วคะที่คุณหมอได้เริ่มมาทำคอนเทนต์แล้วต้องมีทีมมา support เพื่อให้ได้วิดีโอหนึ่งตัว
โอ้ยแป๊บเดียว
แป๊บเดียวเองเหรอแต่คุณหมอมีความเข้าใจ
แล้วพี่จีจี้กี่ปีหันได้ปะเนี่ย <laughs> คอแข็งเลยกัน
หันได้หันได้
พี่จี้เขาทำงานสองปียัง ปีปีครึ่งค่ะ อ่าประมาณสองปีแล้วกันก่อนพี่จีจี้มาแป๊บหนึ่งใช่
อ่าประมาณสองปี แต่ว่าคุณหมอค่อนข้างมีความเข้าใจในเรื่อง process งานแล้วก็เรื่องรูปแบบของการบริหารคนน้องๆได้ค่อนข้างดีเลยนะคะแล้วทีนี้เนี่ย คุณหมอรู้สึกว่ามันยากขึ้นไหมกับการที่แบบเป็นหมอฉันก็ต้องผ่าปัญหาฉันก็ต้องแก้คอนเทนต์ฉันก็ต้องถ่ายสคริปต์ฉันก็ต้องมีในหัว
ยาก ยาก
ยากใช่ไหม
ยากสคริปต์สคริปต์เป็นจุดที่ง่ายที่สุดสำหรับหมอ เพราะว่าเวลาหมอถ่ายคอนเทนต์หมอไม่มีสคริปต์เลย ก็คือน้องก็จะให้หัวข้อมา หมอก็นั่งพูดไปเรื่อยเปื่อยเฉยแฉะเขาก็ไปตัดเอา เพราะว่าบางทีก็ถ้ามีสคริปต์เราจะพูดแบบแข็งๆด้วย แล้วก็ เอ่อสคริปต์ถ้าคนเขียนมาให้มันก็ไม่ใช่คำพูดของเรา แต่ถ้าเราเขียนเองเราก็รู้สึกว่ามันก็แข็งที่เราจะต้องมานั่งอ่านอยู่ดี ก็เลยการถ่ายคอนเทนต์น่ะก็ไม่มีสคริปต์แล้วก็รวมถึงอย่างวันนี้ก็คือหมอไม่ดูไม่ดูคำถามมาก่อน เพราะว่าอยากให้คำตอบมันเป็นธรรมชาติที่สุด
อืมใช่เพราะว่าเราก็ไม่ได้ส่งด้วยเนาะอะไรอย่างนี้เนาะ
อืม ใช่
เออโอเคค่ะแล้วทีนี้เนี่ย การเป็นหมอเนี่ยนอกจากรักษาแล้วแล้วมันเหมือนกับการเป็นนักแก้ปัญหาด้วยไหมเพราะแน่นอนว่าพอ เป็นหมอปุ๊บเนี่ยไม่ได้มีแค่ part การรักษาอย่างเดียวพอเป็น ซี อี โอ มันบริหารทุกสิ่งทุกอย่างเลยอะ part ไหนมันมีมากกว่ากันระหว่างการรักษากับการแก้แก้ปัญหา
ถ้าทุกวันนี้ part การเป็นหมอเยอะกว่า
เยอะกว่า
ใช่ แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะถ้าดูคลินิกใหญ่ๆที่เขาเอ่อ แบบ โตแล้วอะนะส่วนมากหมอเจ้าของเขาก็จะเริ่มเริ่มไม่ค่อยผ่าแล้วแหละซึ่งเพราะว่ามันต้องต้องคุมทีมต้องอะไรหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ย อ่ามันก็อาจจะต้องมีจุดที่หมอก็ต้องต้องต้องผันตัวมาแบ่งเป็นงานบริหารบ้างมากขึ้นกว่านี้ เพราะว่าทุกวันนี้ก็คือเอาจริงต่อให้แบบไม่ได้คุมน้องเลยก็เป็นข้อดีแต่ว่าข้อเสียก็คือน้องก็ดูเหมือนโดนเทงเต้ง <laughs> คือไม่รู้อ่ะไม่รู้ว่าจริงๆคิดยังไงแต่ว่ามันก็เป็นข้อดีแล้วก็ข้อเสียอาจจะต้องมามาคุมประมาณนึงเช่นแบบเออมา meeting กันสักหน่อยอะไรอย่างเงี้ยใช่หรือว่างานใน part อื่นก็เหมือนกันก็เรียกว่า มันไม่ค่อยไม่ค่อยมีเวลาจริงๆแล้วอ่ะ balance หมอไม่ค่อยดีเลยอ่ะคือ พอมันผ่าผ่าตั้งแต่เช้ายันค่ำยังดึก กลางคืนก็ถ้าวันไหนไหวก็มานั่งทำงานคอมงานดูนู่นดูนี่อะไรอย่างเงี้ยอืมก็เลยต้องต้องต้องปรับ
อืม
balance ตรงนี้ด้วยค่ะ
อืมแล้วตอนที่แบบชีวิตต้องทำแบบหลายๆอย่างพร้อมกันอย่างเงี้ยคุณหมอแบบจัดการมันยังไงที่ให้ทุกอย่างมัน balance กันมากที่สุดลงตัวกันมากที่สุดแล้วเกิดปัญหาน้อยที่สุด
อืม หมอคิดว่าเหรอพนักงานเป็นสิ่งสำคัญ คืออย่างอย่างหมออ่ะก็คือจะบอกกับหุ้นส่วนหรือว่าคุณนี้ตลอดเลยว่าเอ่อพนักงานหรือว่า ทรัพยากรคนน่ะ เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ทำให้เรามาถึงวันนี้ ไม่ใช่ไม่ใช่หมอวิ แล้วก็ไม่ใช่ตึกนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ branding โอเคมันอาจจะมีส่วนแต่ส่วนที่ใหญ่ที่สุดคือคนทุกๆคน เพราะว่าอย่างที่บอกพอหมอไม่มีเวลา การที่หมอจะต้องจ้างคนแต่ละคนมาคุมแต่ละแต่ละ part ของเขาอ่ะ เขาก็คือหมอโชคดีว่าน้องๆทุกคนน่ะรู้หน้าที่ของตัวเอง สามารถ ควบคุมความผิดพลาดหรือหรือช่วยกันแก้ปัญหาได้ มันทำให้ให้ให้เราอะเติบโตมาได้ ถ้าถ้าไม่ได้มีทุกคนที่มีความรับผิดชอบหรือว่าเก่งในงานของตัวเองขนาดนี้ค่ะ เราก็โตมาขนาดนี้ไม่ได้เหมือนกัน
อืมก็คือหมอมองในเรื่องของ
อืม
manpower สำคัญที่สุด
สำคัญที่สุด
ในฟันเฟืองของธุรกิจของคุณหมอ
ใช่ หมอคิดว่าน่าจะในในทุกธุรกิจด้วยซ้ำอ่ะ
อื
อืมแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ทุก
ม
ทุกคนที่เขาจะเห็นสิ่งนี้
ใช่
สำคัญ มันก็จะมี concept ของคนที่คิดว่า ก็ไม่ดีก็ไล่ออกไปดิไล่ออกแล้วก็เดี๋ยวจ้างใหม่ แล้วไม่ดีก็ไล่ออก แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะในการที่เวลาคนคนใหม่มาคนนึงอ่ะกว่าที่เขาจะ เรียนรู้แล้วก็เข้าใจเนื้องานอ่ะอย่างน้อยใช้เวลาสามเดือนหกเดือน ตรงนั้นอ่ะมันเป็นมันเป็นค่าเสียโอกาสของธุรกิจแล้ว เพราะฉะนั้นน่ะการที่คนคนหนึ่งอยู่ที่เราได้ได้นานเท่าไหร่อ่ะเรายิ่งได้ประโยชน์ นั่นหมายความว่าเราต้องทำให้เขามีความสุขที่สุด แล้วก็ balance แบบ เอ่อการงานแล้วก็ชีวิตส่วนตัวให้ดีที่สุด ก็เลยเป็นที่มาที่หมอพยายามหาสวัสดิการต่างๆ มา support น้องค่ะ พนักงานหรือว่าทรัพยากรคนน่ะ เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ทำให้เรามาถึงวันนี้ ไม่ใช่หมอวิ แต่ส่วนที่ใหญ่ที่สุดคือคนทุกๆคน ถ้าไม่ได้มีทุกคนที่มีความรับผิดชอบหรือว่าเก่งในงานของตัวเองขนาดนี้ค่ะ เราก็โตมาขนาดนี้ไม่ได้เหมือนกัน
Dr.Vii Clinic.